ฮะอย่าทะเลาะกันเตรียม เตรียมมาเร็ว นี่ตาแตะ อ่ะตาแตะน้อย งานลงมา ตาตาลุกตาขา ตา นี่นั่งสบายอยู่เป็นพี่เตี้ยมเตี้ยมครับ เตี้ยมมาหายายเร็ว มาตรงนี้เร็วเตี้ยม เดินเล่นกันใหญ่เลยจ้าขา เตี้ยมมานี่เร็วไอ้อ้วน มาเร็ว มา ยิงเหรอยิงเหรอเรียกไม่ยอมมานั่นน่ะ ตุ้มตามตัวเบลเลอร์เลยตุ้มตาม ซูมก่อน คูณ10นู่นมีอยู่ในนู้นไอ้ตัง ตังอยู่ในนั้นทุกคน มาเร็ว ไม่ยอมมาไม่ยอมมาเรียกแล้วไม่ยอมมายิงยิงยิง น้องโอไม่กินหนูไม่กิน ฮะ พี่เตี้ยมมานี่เร็ว พี่เตี้ยมมาหายายเร็วมาตรงนี้เร็ว มาเร็ว หืม มาเร็วลูกมา ผมเตี้ยมตุ๊บตามไม่ทะเลาะกันมานี่เร็ว เออเตี้ยมไปเล่นข้างบนไปลูกไปจะได้ไม่ต้องทะเลาะกับน้องไปแล้วนะ หือ เออไปเล่นกับตาข้างบนไป ตุ๊บตับก็หลายนะตับไปแกล้งพี่เตี้ยมทำไม ส่วนนี้ใคร นี่หัวเมนหัวเมนมานั่งกับพี่ๆทุกวันเลยครับสร้างภูมิคุ้มกันครับทุกคน พี่ถามว่าเมื่อไหร่เตตัสจะ นอนเล่นกับพี่ๆจะแบบเห็นโมเมนต์เตตัสเล่นกับพี่ๆได้นะคะรออีกหน่อยนะทุกคน3 เดือนแล้ว น่าจะประมาณ6 เดือนนะคะเดี๋ยว6 เดือนคุณยายพาไปตรวจภูมิแพ้นะคะ ว่ามีแพ้ขนแมวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะต่างๆแล้วก็เดี๋ยวต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะเพราะว่าคุณยายไม่ได้เลี้ยงแมวตัวเดียวเนาะเลี้ยง8 ตัวทุกคน ก็ต้อง ป้องกันไว้ก่อนนะคะกันไว้ดีกว่าแก้ทุกคน แต่ละบ้านก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับคุณยายคุณยายก็ ป้องกันไม่ให้น้องเป็นภูมิแพ้นะคะถ้าไปดูพี่เตี้ยมพี่เตี้ยมอยู่บนนู้น รู้จักมองกล้องเด็กคนนี้เห็นหนูอ่ะ นู่นน่ะ พี่ปี้กับเจเจนั่นน่ะ ตังโอคะ เจมทำอะไรนะต้นไม้คุณยายก็ทยอยตายทีละกระถางกระถางทุกคน ไม่มีเวลาดูแลนะคะ มาเจมมาเจมครับ เจมครับ เยี่ยม ไม่สนใจเลยไม่สนใจน้องดูเดินผ่านน้องไปมาเยี่ยมหายายเยี่ยมหายายเยี่ยม เจมมา เจมมาหายายก่อน ไม่รักยายมันแล้ว โอ้โห หนูเป่าน้ำเป่ายุกโป่งนั่นแหละ เป่ายุกโป่งอยู่นั่นนะ เป่าฟองปุ๊บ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 นั่นนะ เจ้าแก้มตุย ใจคะ ใจก็ทำอะไรตรงนั้น แก้มครับ ไม่สนใจ นะคะไม่หัน หูทวนลมโอ้หูทวนลม โอ้หูทวนลม ขี่กันอีกแล้วขี่อีกแล้ว ไม่ขี่กัน ไม่ขี่กัน เอาจิเอาจิหัวเหม่งร้องแล้วหัวเหม่งร้องอ๋อหัวเหม่งร้อง